โอเคนะครับวันนี้ วันนี้ กลับไปที่ชนะวันนี้ผมก็จะมาบอกข่าวอีกแต่วันนี้เราจะไปละหมาดวันศุกร์ที่ มัสยิดฟัตฮุนบาลีแถว แถวบางกะปิครับเดี๋ยวเราจะไปกันเลยกันนะ
เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้า
ครับเราก็มาถึงกันแล้วนะครับผมซึ่งเรายังไม่ถึงมัสยิดนะผมซึ่งอันนี้เป็นบ้านของญาติผมเองนะครับผมก็ นี่เลยนะผมอยู่แถวบางกะปิ ส่วนบ้านผมนะอยู่แถวมีนบุรีนะผมตรงนู้นนะผม คุณผู้ชมได้ยินเสียงนั้นนะครับ อันนั้นเป็นเสียงของ เนี่ย มานี่มานี่มานี่ อ่ะไปทำอะไรเหรอ ไปนั่ง ตัวอะไร อือก็ ตรงนั้นครับเป็นที่นั่งครับ ส่วนตรงนี้เป็นบันไดนะครับ โอเค ก็บ้านของญาติผมนะเป็น เป็นทรงไทยนะผมก็ ที่เป็นประตูนะซึ่ง มันเป็นอย่างนี้นะผมก็เดี๋ยวเราไป อีกแล้วนะ บรรยากาศตอนนี้ครับอาซานแล้วนะผมก็ยินเสียงแล้วนะ ระหว่างนี้ครับเราอยู่ในมัสยิด
เป็นการบ่งบอกให้รู้ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
นี่คือบรรยากาศที่นี่นะผมก็
เราเวลามีลมพัดเข้ามารู้สึกตัวเราเย็น
มาแวะรอฟัง
แต่ในทางลึกแล้วให้รู้สึกว่าลมนั้นมันได้พาอะไรมาด้วย มันพาก้อนเมฆมาด้วยฮัตตาอิซาอะคัลสฮาบันสิกอลจน
นี่นะ นี่คือมัสยิดนะ อาจจะมืดๆหน่อย นี่ครับ คนนี่ครับ มา มา ฮะ โอเคครับนี่คือมัสยิด ซึ่งตรงนี้ครับดู โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู โอเค ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วครับตรงนี้เป็นที่อาบน้ำละหมาดครับผมแล้วก็ มีน้ำ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินไปนะ อ๋อนี่ครับเจอ นี่ครับ ใช่แล้วครับโอเค นี่เป็นมัสยิดเสาหลัก นะครับผม นั่นก็คือ กันนะครับกันไว้ นะครับผม ส่วนนั้น ก็เราคนร้อนแถมมันคืออะไรครับ ตรงนั้นขายของครับผมเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูครับ เราไปดูทีนี้มันถังเครื่องก็คือแล้วก็มีที่เก็บเท้าด้วย เดี๋ยว ผมไม่อยากถ่ายเลยไง เดินเดิน นี่อยู่ข้างในมัสยิด ไม่ต้องไม่ต้อง โอเคนะ หลังจากเราไปมัสยิดโอเคแล้วเราเดินลงมาจาก ตรงนั้นก็เป็นตึกสีชมพูเลยนะครับเดี๋ยว นี่
นี่คลองอะไรเนี่ย ชื่อว่า
ของแสนแสบครับ
คลองแสนแสบ
นี่ครับ
<laughs> นี่นี่ไหนเขาเล่า
นวลนวลรักเลิก ไป ไปกันโอเคครับเดี๋ยวเรากลับที่ เดิมกันเลยนะครับเรากลับจากมัสยิดแล้วนะครับผม นี่นะครับผมโอเคมัสยิดฟัตฮุนบาลีนะครับซึ่งอยู่แถวบางกะปินะครับ และแต่และถ้าใครอยากอยากรู้การละหมาดวันศุกร์เพิ่มเติมครับ ดูดูที่ด้านล่างนี้เลยได้เลยนะครับก็ ถ้าใครอยากมาละหมาด มาได้นะที่บางกะปินะครับ สำหรับวันนี้ครับ ว่าอะไรกุมุสลาม